ยังไม่นั่นเลยเดี๋ยวนะ โอ้โหอุณหภูมิพุ่งขึ้นแป๊บเดียวเนี่ยคอมตัดไปแป๊บเดียว ขึ้นนี่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำงานเพราะว่ามันน่าจะขึ้นอีกหน่อยเพราะว่า เซ็นเซอร์มันเราตั้งมาที่26แล้วนะตอนนี้เราไม่ได้25ไง ตั้ง26แล้ว อ่ะ น่าจะ มาแล้วครับเสียงคอมมาแล้ว เสียงคอมมาแล้ว คอมทำงานแล้ว ผมไม่ได้ให้ดูตอนสตาร์ทนี่มาแล้วคอมมาแล้วพอคอมมาเป็นไงกระแสขึ้นมาเลยนี่ 3.5 เลยนะ 3.5 แล้วเนี่ยอ่ะ มันได้ไป 26.7 นะเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นไปเห็นไหม 26.7 26.8 อ่ะตอนนี้คอมทำงานแล้วมันจะต้องหยุดแล้วอุณหภูมิ เนี่ยเริ่มลดลงมาแล้ว เนี่ย นี่คือตั้งไว้ที่26นะตั้งไว้ที่26ให้มันตัดนะ เห็นไหม แต่ทำรอบหลังนี่เหมือนกับว่ากระแสมันไม่โหดเท่าไหร่นะมัน drop ลงมาหน่อยนึงเห็นไหมตัววัตต์มันก็น้อยลงกระแสก็น้อยลง เนี่ย ตอนนี้กินไฟเป็น1หน่วยแล้ว เปิดมาเป็นชั่วโมงแล้วถือว่ากินไฟเป็น1หน่วยแล้ว1หน่วยก็คร่าวๆประมาณ4บาท คิดกลมๆไม่ต้องคิดเป็นอะไรก็ประมาณ4บาท เนี่ย รับได้ไหมอ่ะรับได้ไหมอ่ะ คิดว่าชั่วโมงละ4บาทก็แล้วกัน รับได้ไหมคิดแบบ ไม่ต้องละเอียดมากอะกลมๆหยาบๆแต่ เอาตัววัดไปที่ return เหรออ๋อให้เอาตัวเซนเซอร์นี่เหรอได้ เอาเซนเซอร์ไปไว้แถวตรงนี้เลยใช่ไหมได้ตรงเนี้ย ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจัดให้ โอเค จัดให้ อ๋อตัวเพราะว่าตัว เดี๋ยวนะเอาไปไว้ที่ return นะเซนเซอร์ตอนนี้เซนเซอร์อยู่ที่ return แล้ว เดี๋ยวนะ ตอนนี้ที่ตรงโน้นมัน 26.9 นะ 26.9 ได้ 26.9 นะ โอ้โห ตรง return 27.0 อยู่นะตอนนี้ เพิ่มขึ้นแล้วที่ return อ่ะ เอาไปตั้งที่ return อ่ะ 27.0 อ่ะตอนนี้ เห็นไหมไม่รู้ นั่นอ่ะ เนี่ย เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ของแอร์เองมันก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็เลยนั่น คือมันก็จะกลายเป็นว่า นะ ประมาณนี้นะ โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นเลย ประมาณ 27.0 แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเราตั้งไว้ 25 เนี่ย ไออุณหภูมิแถวที่นั่งอยู่เนี่ย แถวที่อยู่เนี่ยมันต้องต่ำกว่า 25 เยอะเลยนะ เมื่อกี้ 24 กว่ามันยังไม่ตัดเลย เมื่อกี้ 24 กว่ามันยังไม่ตัดเลย ก็ทีนี้ก็กลายเป็นว่าถ้าเราก็ต้องมาเรียนรู้เอาเองว่าเฮ้ยถ้าเราอยากให้มันได้เท่าไหร่เราก็ค่อยปรับรีโมทขึ้นลงทีละนั่นเอาเองไงเมื่อกี้เนี่ยถือว่าตั้งไว้ที่ 25 นั่งอยู่ตรงเนี้ย อุณหภูมิแถวๆนี้ 24 กว่ามันยังมันไม่ตัดนะ 24 องศาเลยมันไม่ตัดเราก็อาจจะต้องตั้ง 26 แล้วก็ลองมานั่งดูว่า มันพอไหวไหมอะไรประมาณนี้เอาแค่พอสบายสบายไม่ต้องถึงกับเย็นมากหรอกไม่ต้องโอ้ไม่ได้เย็นอะไรขนาดนั้นเอาแค่อยู่แล้วสบาย ถือว่าตัดไปรอบนึงแล้วนะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ไลฟ์มา 62 นาทีแล้วนะท่าน คิดดูว่า 62 นาทีแล้วเปิดมา 62 นาทีแล้ว เสียงคอมมา แต่ ไม่ถือว่าดังนะเสียงคอมนะ เพราะว่าเสียงพัดลมมัน ดังเยอะกว่า พอรับได้นะเสียงดังขนาดนี้ คอมตัดไปแล้วนะตอนนี้คอมตัดไปแล้ว คอมตัดไปแล้ว คอมตัดอีกแล้ว เนี่ยเรียบร้อยแล้วคอมตัดไปแล้วนี่ให้ดูกระแสคอมตัดไปแล้วเห็นไหมกระแสร่วงไปแล้ว เนี่ยคอมตัดไปแล้วทำแป๊บเดียวตัดทำแป๊บเดียวตัดแล้วทีเนี้ย แต่พอคอมตัดปุ๊บนี่ความร้อนมาเลยนะ ความร้อนนี่แผ่มาเลยนะ ทดสอบว่าการตัดต่อเป็นยังไงนะ อ่ะเงียบไปเลยทีนี้เป็นไง ขอดูทอด ขอดูฐานเดนก่อน ว่าเป็นไงบ้าง ไม่มีนะไม่มีน้ำหยดน้ำรั่วนะ ยังได้อยู่ รู้สึกว่าถ้าตั้ง26มันจะร้อนไปนะ ปรับใหม่สิ ขึ้นว่าอะไร อ๋อ ตัวเนี้ยมันกระพริบ เป็นโหมด cooling มันขึ้นมาโหมด cooling เดี๋ยว กลับอีกสักหน่อย 26 มันนั่นไป มีความรู้สึกว่ามัน ร้อนไป 26 มันตัด เร็วไปหน่อย แล้วก็มันต่อช้าด้วย ตรงนี้มัน 27.9 นะ ตรง return 28.0 แล้วเนี่ย แล้วถ้าแถวนี้มันต้องเกินแล้ว แถวนี้มันต้องเกิน 28 แล้ว เพราะว่านั่งอยู่ไม่สบายแล้ว รู้สึกไม่ work แล้ว มาแล้ว คอมมาแล้ว คอมทำงานมาแล้ว ต้อง 25 อยู่ดีทำไมมาต้องตั้ง 25 นะ เพราะว่าความร้อนในรถอ่ะ เวลาคอมมันตัดอ่ะ มันขึ้นเร็วมาก เพราะว่ามันตากแดด อยู่กลางแดดอย่างเงี้ย มันขึ้นเร็วมาก ต้องให้เย็นไว้ก่อน ถ้าไม่เย็นเราจะรู้สึกอึดอัดเวียนหัวทันทีเลยเนี่ย แป๊บเดียวเนี่ย ถ้าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นก็ไม่ได้ เราก็จะรู้สึกมึนๆ ไม่ดี มันต้องให้เรารู้สึกเย็นอยู่ตลอด อย่าให้รู้สึกว่า โอ้ ตอนคอมทำงานก็เย็น แล้วพอแอร์ตัดไปเรารู้สึกร้อนอะไรประมาณเนี้ย น่าจะเริ่มมึนหัวแล้ว จะไม่ค่อย work แล้ว ต้องให้มันเย็นไว้ตลอด ถ้าตอนเรานอนเราก็น่าจะ นอนไม่สบายอย่างเงี้ย มาแล้ว ความเย็นเริ่มมาแล้ว ต้องให้ฉ่ำๆไว้ก่อนนะ ต้องให้ฉ่ำๆไว้ก่อน ถ้าไม่ฉ่ำไม่ได้ จะรู้สึกไม่สบายตัว รู้สึกมึนๆ ต้องให้เย็นฉ่ำๆไว้ก่อน นี่ดูปลายท่อหน่อยนะเดี๋ยวตั้งกล้องให้ขึ้นสูงให้เห็นนี่เห็นไหม ท่ออนาคอนด้าเลยนะ เนี่ยเหมือนกับออกแบบมาเพื่อการนั้นเลยนะไอ้รูนั่นน่ะ ถ้าสมมุติว่าคิดแบบง่ายๆชั่วโมงละ4 บาทรับได้ไหมท่านรับได้ไหมค่าไฟชั่วโมงละ4 บาท คิดแบบไม่ได้ละเอียดนะคิดแบบกลมๆง่ายๆคิดนั่นๆรับได้ไหม ตอนนี้ ที่ return นี่ 28.3 เลยนะตอนนี้ นี่ คือต้องเข้าใจว่าในความร้อนในรถอ่ะแต่ละมุมแต่ละอะไรเงี้ยมันสูงนะเพราะว่าโดนแดดใช่ป่ะความร้อนจากกระจกจากอะไรจากด้านหลังคาอะไรมันลงมาเร็วมากเลยนะ เพราะฉะนั้น ต้องให้เย็นเต็มที่ให้เย็นฉ่ำๆไว้ก่อนนะถ้าเย็นไม่ได้นั่นคือก็เราก็รู้สึกไม่สบายตัวนะเพราะฉะนั้น เลือกแอร์เคลื่อนที่เนี่ยต้องเลือกให้ดีเลยนะถ้าว่า เอาความเย็นจากของแอร์เนี่ยไประบายความร้อน ของคอนเดนเซอร์ด้วยเนี่ย ก็น่าคิดนะคิดว่ามันน่าคิดนะ ยิ่งกลางวันนี่ก็น่าจะสู้กันยากเลยนะกับแดดอะไรประมาณเนี้ย คืนละ8 ชั่วโมงเหรอท่าน ลองนั่งดูว่า8 ชั่วโมงเท่าไหร่ กลมๆอ่ะ เราคิดแบบคร่าวๆง่ายๆอ่ะมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ ต่างกันไม่เยอะ รับได้ไหมอ่ะสมมติว่าคืนละ30 บาทเนี่ยรับได้ไหม โดยประมาณ บวกลบไม่เยอะหรอก อยู่ที่อากาศร้อนหรือไม่ร้อน ถ้าคนนี้นี่ก็ถ้าเป็นนี่พี่ว่ารับได้นะ ดีกว่านอนไม่หลับอ่ะ ดีกว่านอนไม่หลับ คืนละ30 บาทนี่โอ้โห สบายมาก ใช่นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ไม่ถึงหรอกจริงๆมันก็บวกลบนิดหน่อยเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนเนี้ยที่เราเปิดนี่คือเราเปิดแดดร้อนๆอากาศกลางวันนะ ซึ่งถ้าอากาศกลางคืนมันก็จะตัดเร็วกว่านี้อ่ะมันไม่เกินนี่หรอก อากาศกลางคืนมันไม่ได้ร้อนอย่างนี้มันไม่เกินนี่อยู่แล้ว ไม่เกินนี่หรอก ค่าไฟนี่ เดือนละพันนี่ถือว่าเหลือๆแลกกับ นอนหลับสบายพักผ่อนเต็มที่ เดี๋ยวสงสัย ไหนจะออกไป เปิดโต๊ะตัดไม้ทำที่วาง iPad ซะหน่อยเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ยส่องไปจากตรงเนี้ยโอ้โหต่ำไปหน่อยต้องอย่างนี้ ต้องแอบมองเนี่ยต้องใช้วิวแบบแอบมอง ตัดโต๊ะเปิดโต๊ะตัดไม้ทำที่วาง iPad ซะหน่อย ไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะเรื่องแอร์นะเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวจะไปทำที่วาง iPad ซะหน่อยตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง นะเดี๋ยวนี้ 4 โมง 4 โมง 4 โมงอะไรงี้เดี๋ยวก็เห็นแล้วเหลืออีกนิดหน่อย จะได้ ไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ อ๋อกลางคืนด้วยเหรอได้เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวได้กลางคืนเหรอเดี๋ยว test กลางคืนให้ได้กลางคืนเดี๋ยว test ให้ เดี๋ยว test ให้สักคืนเดี๋ยว จัดให้ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไลฟ์สดให้มีคนดูแล้วกัน ไม่มีคนดูคนจะไลฟ์อ่ะ ได้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยว test ให้กลางคืนเดี๋ยว test ให้สักคืน อะไรประมาณนี้ อื เพราะกลางคืนมันไม่ถึงอยู่แล้วมันทำตัดแป๊บเดียวแหละ โดยเฉพาะสมมุติเราตั้ง25ใช่ไหมกลางคืนเดี๋ยวถ้าช่วงนี้อากาศหนาวก็โอ้โหก็นั่นอยู่แล้วแต่ถ้า หน้าร้อนหน้าร้อนมากหน้าร้อนหน้าร้อนสุดๆอ่ะคือ กลางคืนมันก็น่าจะอยู่ที่28พี่ว่าอุณหภูมิข้างนอกนะอุณหภูมิข้างนอกนี่ต่ำสุดแล้วคืนนึงก็น่าจะอยู่ประมาณ28ซึ่งแล้วเราก็กดมันแค่มาลง25มันก็ไม่กี่องศาแป๊บเดียวมันก็ ยังไงยังไงก็ดีกว่ากลางวันอยู่ดีอ่ะคือทำง่ายกว่ากลางวันอยู่ดีอ่ะมันก็ทำความเย็นง่ายกว่ากลางวันอยู่ดีอ่ะมันต้องกินไฟน้อยกว่ากลางวันอยู่ดี นั่นแหละประมาณนั้น โอเคนะท่านนะ วันนี้ก็ดูกันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะนั่นแล้วเพราะว่า ไลฟ์มา76นาทีแล้ว ตอนนี้ก็เนี่ยตอนนี้ก็คอมทำแล้วก็จบที่กระแสตรงนี้ก็แล้วกันนะ เนี่ยกระแสกินอยู่ประมาณนี้เห็นไหมมันก็ไม่ค่อยตก วัตต์มันก็ไม่ต่ำกว่า800วัตต์หรอก เนี่ย800 900ก็สวิงขึ้นลงอยู่ประมาณนั้น เนี่ย โอเค ถ้างั้นก็ตามนี้ไปก่อน โอเค ครับผม